นะครับ นั่นคือสิ่งที่ว่าบางคนก็ไม่เชื่อว่าที่ผมพูดไปนี่พูดความจริงไหม มันเหมือนกับว่าเรามีจิตสัมผัสส่วนหนึ่ง เวลาเราฝันมันก็จะเป็นจริง ทีนี้ เวลาเราพูดให้คนอื่นเขาฟังเขาจะไม่เชื่อเราเลย ก็เลยไม่อยากจะพูดแล้วก็เก็บความลับ <laughs> เก็บความลับอยู่คนเดียวนะครับ ก็ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเผยความจริงออกมาทั้งหมด ให้ท่านได้รับทราบตรงนี้เลยนะครับ ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
ฮัลโหล กราบนมัสการพระอาจารย์และท่านนายกสมาคม และท่านกำนันและท่านผู้ใหญ่และท่านฝั่งของกรรมการหมู่บ้านทุกท่านครับกับผมนายอดิศรคำละอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าสองรูปนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคม แล้วก็ตลอดจนทีม วิทยากรทุกท่านนะครับ แล้วก็เรียนท่านกำนัน แล้วก็ท่าน พี่น้องที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับกับผม นายอนุวัฒน์ผลศรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองบ้านตะมงพัฒนาครับ
กราบพระอาจารย์สองรูปนะครับผม
ก็ขอเจริญพรท่านนายกสมาคม ชาวกวย แล้วก็คุณโยมจำชื่อไม่ได้ ก็คุ้นๆหน้าอยู่ในเฟซ ก็มาหลายปี ก็ขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งเนาะ อาตมาภาพเป็น ชื่อว่าพระครูปลัดชาลีเตชทโร เป็นรักษาการเจ้าคณะตำบลสกาดเขตหนึ่ง รองเจ้าวาด เมื่อก่อนที่ยังมีเจ้าคณะตำบลอยู่ก็เป็นรองตำบลด้วย แล้วก็พระเลขานุการพระวิญญาธิการ คือตำแหน่งเยอะมาก ก็คือหัวใบเดียวใส่หมวกหลายใบ <laughs> ณ ปัจจุบัน แล้วก็ ก็เพิ่งทราบข่าวเมื่อสองสามวันที่ท่านไพรินทร์ได้ไลน์ไปแจ้งว่าจะมีสมาคม ชาวกุยหรือชาวกวยมาให้เนี่ย จะมาทำประวัติ ประวัติชาวกวยมาให้นะ ประวัติชาวกวยมาให้ เก็บข้อมูล เก็บข้อมูลเอาไว้ เป็นหลักฐาน ในการศึกษาประวัติศาสตร์ ชาว ชาวกวยมาให้นะเนาะ ดังที่ท่าน โยมผู้ใหญ่บ้านตะโมนท่านพูดว่ากวยนะที่เราเรียนประวัติศาสตร์มาก็คือ อพยพมาจากประเทศลาวนะนะเพราะว่าชุมชนชาวสวยเรามันมีเยอะมันมีหลายเผ่าแต่สำเนียงก็ เท่าที่ทราบข้อมูลเท่าที่ไป สัมผัสมาที่ประเทศลาว แขวงบาเจียง บ้านกวงศรี คุณโยมปิ่นเคยไปเนาะเคยไปด้วยกันเนาะ ที่บ้านกวงศรีเนี่ยสำเนียงก็คือได้ทางทางนี้หมดเลย ได้ทางในเขตบ้านสกาดบ้านตะโมงหมดเลย นะคำว่า จาดอยก็คือจาดอย งอยดาก็คืองอยดา กินเหล้าก็คืองอยบลองเออก็คือไปเห็นเขาทำอะไรก็คือสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้น <laughs> มั่นใจเลยว่า เราไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะกลุ่มเราในตำบลสกาดเนาะ ชาวสวยเพราะฉะนั้นในประเทศเขมร อาตมาก็เพิ่งจะทราบมาไม่กี่ปีนี้เอง วันนั้นได้ไปที่ หลายปีมาแล้วแหละได้ไปทอดกฐินที่ หมู่บ้านจำตำบลไม่ได้แต่มันไกลมากไปไปถึงโน่นก็ประมาณสองทุ่มไปถึงที่วัดนะ แล้วก็ สอบถามดูว่าเอ๊ะในจังหวัด กัมพูชาเนี่ยมีชุมชนชาวสวยมีไหมเขาบอกว่ามี มีจะไปไหมล่ะจะพาไปอะไรประมาณนี้พอมาระยะหลังๆนี่ก็เห็นอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ที่ประเทศเขมรนั่นแหละท่านทำ YouTube เนาะ ท่านทำ YouTube แล้วก็ดู YouTube นะก็ไป ศึกษาไปสัมภาษณ์แล้วก็เห็นของคุณโยมนี่ด้วยนะแล้วก็ของเห็นของท่านมหาเจริญสุขด้วย เออก็รู้ว่าแถวๆนี้ก็มีนะแถวแถวอุดรมีชัยก็มีนะ เออแถวมีเนาะแถวอุดรมีชัยก็มี ชุมชนชาวสวยมาถามว่าแถวนี้ลงไปจากไหนก็ลงไปไปจากประเทศไทยเราเนี่ยนะบางทีไปแล้วก็คือขึ้นมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะอันนี้ก็พอทราบข่าวจากคุณโยมไพลินว่าจะมาทำ ข้อมูล ชุมชนชาวสวยเราก็ถือว่าเป็นการดีเนาะ เป็นการดีที่ว่าจะได้ทำ ประวัติศาสตร์จารึกประวัติศาสตร์เอาไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ ถือว่าท่านก็ อีก ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งก็คือถ้ามาทำการวิจัยเนาะทำการวิจัยด้วยใช่ไหม สำรวจข้อมูลเก็บข้อมูลเอาไว้เพราะว่าอนาคตข้างหน้าไม่แน่สิบยี่สิบปีเนี่ย ลูกหลานทุกวันก็พูดแต่ไทยแล้วพอเกิดก็ได้โซลบวยเด้ เออ <laughs> เมื่อเมื่อก่อนเจ้านาโซลบวยสอนเออมาหายายหน่อยมาหาตาหน่อยอะไรประมาณนี้นะก็พูดแต่อย่างนั้นนะพูดแต่ไทยเนาะภาษากวยเกลือทิมเนาะแม่นะเออทำไมก็แนะนำมาในโอเคเจริญพร
ไม่เป็นไรฮะ นะครับก็ ยินดีนะครับทุกท่านนะครับจะได้รู้รู้จักกันในรอบนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนเนาะว่าเอ๊ะทำไมสมาคมถึงได้มาเป็นสมาคมได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็คือ เหมือนคนทั่วไปเด็กทั่วไปนะครับวัยรุ่นทั่วไปคนหนึ่งไม่ไม่ได้สนใจเรื่องของพวกนี้เลยแต่ก่อนนะครับ ก็บังเอิญมีช่วงที่แบบเปลี่ยนจริงๆเลยนะครับ ก็คือช่วงเด็กอะเราก็เคยโดนล้อเนาะ อยู่ขอรภูมิเนี่ยก็โดนล้อคือมันมีหลายชาติพันธุ์นะครับมี ด้วยมีลาวด้วยมีกุยด้วยเนาะ ก็ ส่วนใหญ่พวกเราจะโดน ก็จะโดนล้อบ่อยๆนะครับเวลาไปโรงเรียนเอาบอกสวยไม่มีประเทศสวยตาแตก
ไม่มีตัว
<laughs> อันนี้โดน <laughs> ไม่ตัวอักษรคืออันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะแถวนั้นโดนโดนเสมอนะครับก็มันก็บางทีเราก็เก็บความรู้สึกไว้อยู่นะครับก็เราก็ไม่ได้ตอบยังไงครับ
ไม่มีตัวอักษร
ก็มันก็มีเรื่องนี้กับ เกิดปัญหาระหว่างกลุ่มด้วยบางทีก็กลุ่มบ้านกวยบ้านสวยกับตีกับ ลาวก็มีเป็นเพราะเรื่องล้อเลียนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หมักหมมมาตั้งแต่เนิ่นๆบังเอิญผมก็คิดว่าเออก็ประเทศไทยก็คงจะมีแต่พวกเรานี่แหละไม่กี่หมู่บ้านเนี่ยนะดั้งเดิมก่อนนะครับเราที่มาก่อนเดิมพวกเราก็เอ๊ะพวกเราก็มีเฉพาะพี่น้องเราแถวๆนี้แหละที่รู้จักกัน คิดว่าประเทศเขมรแต่ก่อนไม่เคยคิดว่ามีนะครับประเทศเขมรคือเป็นเขมรทั้งหมดเลยนะครับเวียดนามก็เป็นลาวทั้งหมดเลยนะครับเวียดนามก็เป็นเวียด